เนี่ยแล้วก็รอ โอ้โห น่ากิน แต่มันก็ไม่มีหมูมีมีอะไรหรอก แต่เราทอดปลาไปละ เนี่ย เป็นไงบ้าง ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ก่อนไปนะจ๊ะ ลืมความนัวทุกคน แต่นิดเดียวพอ พอจบ บ๊ายบาย มา มาดูแกงเห็ดฉบับคนทำไม่เป็นกันนะ ใส่หอมแดง ทำไม่เป็นนะ ย้ำนะ ครั้งแรกนะทุกคน ค่อยๆปรับไปนะคะ ใส่ไป คั่วมันหอมๆเลย แล้วอันนี้ก็มีพริก กระเทียมนะ มาตำตำตำเราอยากได้แค่ไหนก็ใส่แค่นั้น เพราะว่าไม่ได้ตำบ่อยนะ ก็เหมือนเดิมนะโคนๆเราตำใส่ถุง ชอบกินเผ็ดเยอะก็ใส่ ชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ประมาณนี้แล้วกัน ให้หอมเลย อืม แกงเห็ดแบบเหนือๆแล้วกันนะ ทุกคนทำไม่เป็นนะ นี่คือครั้งแรกแต่ว่าอยากกินไง ก็เลยอยากจะลองทำดูนะคะ ไป คั่วไปเรื่อยๆเลย คั่วไปเรื่อยๆ เริ่มนี่ละก็ใส่น้ำ ปึ้ง ง่ายๆนะ ฉบับคนทำไม่เป็นนะคะทุกคน รอ ในระหว่างนั้นก็เตรียมเห็ด วันนี้จะใส่แค่สองเห็ดนะ เห็ดนี้กับเห็ดนี้ ยี่สิบบาทใช่ไหม ใส่แค่สองเห็ดเท่านั้น เดี๋ยวเราล้างกันก่อน ก็ทำ ทำไม่เป็นนะทุกคน เราอยากกินอะไร เราไปเดินตลาดอยากกินอะไร แล้วก็ ทำซื้อกินกัน ทำกินกันเองอะไรเงี้ย เพราะบางทีมันหาเลือกร้านยาก ไปเรื่อยๆ แต่ที่จริงต้องใส่ตะไคร้ด้วยไหม เออ ใครรู้บอกเลยนะ นี่ก็จะทำแบบ เดิมๆที่เคยทำนะคะ ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ๋อ เหมือนเดิมนะ เริ่มเลอะ เหมือนเดิมเลย เหมือนมัน คืออารมณ์มันเหมือนมันปรุงหมดแล้วอะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็หั่นไปเรื่อยๆ หั่นไปจ้ะ เรื่อยๆหั่นก่อนนะ หั่นเสร็จละ รอ ให้ทำการหั่นหั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้าง ล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อความสะอาดสะอ้านนะคะ มา <coughs> หลังจากที่เราล้างไปอย่างดีแล้วนะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ขออนุญาตนะคะ ทำกล้องก่อน โอเค น้ำก็เริ่มเดือดแล้วก็ใส่ไปเลยเห็ด ใส่ไปเลยจ้า เราซื้อมานะ สามเห็ดห้าสิบบาทนะ มีเห็ด เห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดออริจิใช่ไหม แล้วก็เห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรอะ เห็ดเนี่ย สองเห็ดนี้แล้วก็มีเห็ดฟาง เห็ดฟางจะเอาไว้ทอด เอาไว้ผัดทำพรุ่งนี้ ไม่งั้นก็ต้มใส่กระดูกหมู อ่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียม เตรียมอันนี้รอนะคะ นี่เราก็ทำได้หลายอย่างแบ่งกัน เอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้ นางเริ่มเดือดแล้วทุกคน เริ่มเดือดแล้ว เห็ดนี่เราล้างหลายรอบมากเลยนะ สามรอบถึงสี่รอบเลยนะ ต้องสะอาดไปก่อนนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวนี้เนาะค่ารักษาอะไรก็แพงไปหมด เราต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุด ที่จริงแล้วอ่ะ ใจไม่ได้อยากจะเอาพริกเอาอะไรไปคั่วใส่น้ำมันนิดๆนะ เพราะว่ามันเป็นแกงเห็ดไง แต่ทีนี้มันถ้าเราเอาไปคั่วแบบไม่มีน้ำมันอะกระทะก็ไหม้อะทุกคน แล้วอันนี้คือกระทะใบเดียวที่เราจะต้องทนุถนอมเขาให้ถึงที่สุดนะ อ่ะเดี๋ยวรอเขาเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยชิม มาตอนนี้เดือดละ เรามาชิมกัน เรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน หลังจากที่เราใส่คานอไปก้อนหนึ่ง หอมมาก อืม จากนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้านะ อร่อยมากทุกคน ขอใส่น้ำปลาร้าไม่ต้องเยอะนะคะ นิดนึง อ่ะพอจ้ะ ที่จริงนี่มันเป็นน้ำตาน้ำปลาร้าส้มตำนะ แต่ไม่เป็นไร ซื้อมาผิดเนี่ย ขอชิมก่อนนะ เพราะว่าเราใส่น้ำเยอะ เพราะว่าปลาร้ามันเค็มเลยทุกคน ขอชิมเบิ่งดอ อืม ทุกคนเลิศ อ่ะพอจบ น้ำปลาร้านิดหน่อย นะ เสร็จแล้วก็เอานี้ นะคะ ชะอมไม่ต้องเด็ดนะ เอามาหั่นแล้วไปล้าง ใส่แค่นี้ พอเลย จบ แกงเห็ด สูตรคนทำอาหารไม่เป็นนะทุกคน เนี่ยแล้วก็รอ โอ้โห น่ากิน แต่มันก็ไม่มีหมูมีอะไรหรอก แต่เราทอดปลาไปละ เนี่ย เป็นไงบ้าง ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ก่อนไปนะจ๊ะ ลืมความนัวทุกคน ใส่นิดเดียวพอ พอจบ บ๊ายบาย